CM-302 เป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือรบรุ่นใหม่ ที่พัฒนาโดยจีน ซึ่งถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธรุ่นที่ล้ำสมัย และมีศักยภาพสูงในการรบทางทะเลจุดเด่น ที่ทำให้ CM-302 น่าสนใจคือความสามารถในการโจมตีด้วยความเร็วเหนือเสียง และความแม่นยำสูง จึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพเรือสมัยใหม่ ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบ ให้มีความคล่องตัวสูง และสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเรือรบขนาดใหญ่เรือบรรทุกเครื่องบิน หรือเป้าหมายที่มีระบบป้องกันแน่นหนา CM-302 ใช้เทคโนโลยีการนำวะ ทิถีที่ทันสมัยสามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ในด้านความเร็ว CM-302 สามารถทำความเร็วได้ถึงมอกสาม ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับขีปนาวุธต่อต้านเรือความเร็วระดับนี้ช่วยให้ระบบป้องกันของศัตรูตอบสนองได้ยาก และเพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายได้สำเร็จสูงสุดยิ่งไปกว่านั้น การออกแบบโครงสร้างของขีปนาวุธ ยังมีคุณสมบัติคล้ายสเตลลดการตรวจจับจากเรดาร์และเพิ่มประสิทธิภาพในการรอบอระบบการขับเคลื่อนของ CM-302 เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้มันโดดเด่น โดยใช้เชื้อเพลิงที่ให้กำลังขับสูง และมีความเสถียรทำให้ขีปนาวุธสามารถรักษาความเร็วและทิศทางได้อย่างแม่นยำจนถึงเป้าหมาย ระบบนำวิถีขั้นสูงยังสามารถอัปเดตตำแหน่งแบบเรียลไทม์เพิ่มความแม่นยำในการโจมตีอย่างมาก CM-302 ถูกออกแบบ ให้มีระยะยิงที่ยืดหยุ่น สามารถโจมตีเป้าหมายได้ ในระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตร ซึ่งช่วยให้เรือรบที่ติดตั้งขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถปฏิบัติการได้ในพื้นที่กว้าง โดยไม่ต้องเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยงการออกแบบนี้ทำให้กองทัพเรือสามารถสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ในสมรภูมิทางทะเลในด้านยุทธศาสตร์ CM-302 เป็นตัวอย่างที่ดีของการพัฒนาเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ ที่เน้นความเร็วความแม่นยำ และความยืดหยุ่น ขีปนาวุธรุ่นนี้ช่วยให้จีน สามารถรักษาสมดุลของอำนาจทางทะเลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่หาก หลายประเทศต้องจับตามอง สำหรับประเทศไทย การศึกษาเทคโนโลยีของ CM-302 ช่วยเพิ่มความเข้าใจถึงแนวโน้มการพัฒนาอาวุธสมัยใหม่ และสามารถนำข้อมูลนี้มาใช้ในการวางยุทธศาสตร์ ด้านความมั่นคงในอนาคตความรู้เกี่ยวกับระบบขีปนาวุธแบบนี้ยังช่วยให้เห็นภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเมื่อมองในภาพรวม CM-302 ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธต่อต้าน เรือรบธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีทางทหาร และเป็นตัวแทนของการพัฒนาอาวุธที่ตอบโจทย์การรบ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างสมบูรณ์แบบ